คือหลายประเทศนะคะตอนนี้ก็ยังคงทยอยอพยพประชาชนนะคะออกจากประเทศซูดานอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็รวมถึงบ้านเราด้วยค่ะประเทศไทยเราได้อพยพนักศึกษาออกจากพื้นที่นะคะซึ่งก็เดินทางกันตั้งแต่เมื่อวานค่ะหนึ่งในนักศึกษาซึ่งเป็นผู้ประสานงานนะคะแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่คอยประสานงานตลอดเนี่ยได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราอัปเดตมาล่าสุดบอกว่าทุกคนยังอยู่ระหว่างการเดินทางและปลอดภัยดีค่ะ
เพราะว่าจุดที่นักศึกษาไทยอยู่
โดยคุณอับดุลอาซิเจดือเระศิษย์เก่าและนักอดีตสมาชิกสมาคมนักศึกษาไทยณซูดานนะคะเป็นคนกลางในการประสานงานกับน้องๆและร่วมพูดคุยวางแผน
อยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ คนไทย
ซึ่งการเดินทางอพยพครั้งนี้เนี่ย
เป็นสองจุดที่ปะทะหนักทั้งคู่
นะคะก็ได้ให้รายละเอียดกับทีมข่าวเดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะคะที่น้องได้เล่าถึงแผนอพยพให้เราฟังค่ะ
เพียง ช่วงนี้ วัน วันนี้นะครับก็มีเพราะว่าจุดที่นักศึกษาไทยอยู่เนี่ยมันอยู่มันคือศูนย์กลางของจุดปะทะเลยนะครับอยู่ที่เมืองคาทูมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเมืองอมดุรมานเป็นสองจุดหลักๆนะครับที่คนไทยอยู่ซึ่งเป็นสองจุดที่ปะทะหนักทั้งคู่ เพียงแต่ว่าในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมง ช่วงนี้นะครับหรือหนึ่งถึงวันหนึ่งถึงสองวันนี้นะครับก็มีการประกาศหยุดยิงนะครับระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ทำให้นานาชาติแล้วก็ประเทศต่างๆก็เริ่มอพยพ อพยพคณะทูตแล้วก็ประชาชนของเขาเนี่ยไปยังเส้นทางที่แตกต่างกันไปเนาะ
อือหือ
ส่วนคนไทยเนี่ยที่ได้ข้อมูลมาจากน้องๆนะครับก็คือเริ่มอพยพตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ก็เริ่มเดินทางไปแล้วนะครับด้วยรถรถบัสหกคันด้วยกันนะครับมุ่งหน้าไปยัง พอร์ตซูดานหรือท่าเรือซูดานนะครับก็คาดว่าใช้เวลาประมาณสิบสามชั่วโมงนะครับแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะใช้เวลามากกว่านั้นเพราะว่าต้องผ่านจุดปะทะนะครับต้องเลี่ยงเส้นทางบ้างนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีรถติดจำนวนมากนะครับเพราะว่าประชาชนซูดานเองก็ก็อพยพนะครับก็อพยพออกจากเมืองหลวงเหมือนกันนะครับ
นักศึกษาไทยเดินทางออกจากคาทูมด้วยรถบัสหกคันนะคะแล้วการวางแผนเดินทางอพยพครั้งนี้เนี่ยวางแผนกันตั้งแต่วันแรกๆที่มีการปะทะแล้วและต้องเลือกเส้นทางการอพยพที่ปลอดภัยที่สุดภายใต้เป้าหมายเดียวกันก็คือการกลับบ้านค่ะ
ทุกวันเลย
ว่าน้องๆเขารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้สุดๆเลยเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยคือหวาดกลัวแล้วก็ผวาบางคนนะครับไม่ไม่ได้นอนมา สี่ห้า วันแล้วนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงปะทะได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเป็นระยะระยะแล้วก็น้องๆก็ได้พูดคุยกับสถานทูตกับหน่วยงานต่างๆอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอบคุณทางสถานทูตเองที่ เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับก็น้องๆก็ทยอยการลงทะเบียนนะครับเพื่อ ขอนะครับที่จะทำการอพยพกลับประเทศไทยนะครับ
ระหว่างทางเนี่ยคุณอับดุลอาซีก็พยายามจะติดต่อกับน้องๆนะคะแต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตในประเทศที่ขาดขาดหายหายค่ะซึ่งการเดินทางครั้งนี้เนี่ยทางกงสุลและเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศที่จะคอยประสานงานอยู่ตลอดนะคะแผนการเดินทางหลักก็คือการเดินทางออกจากเมืองคาทูมไปยังพอร์ตซูดานใช้เวลาอย่างน้อย สิบสาม ชั่วโมงค่ะแล้วก็ต้องต่อเรือจากพอร์ตซูดานไปยังเจดดาซาอุดิอาระเบีย สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงจากนั้นนั่งเครื่องบินตรงมายังประเทศไทยใช้เวลา แปด ชั่วโมงซึ่งตามคาดการณ์ก็คือน้องๆจะถึงประเทศไทยประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ บางคนก็อาจจะสงสัยนะว่าเออไปซูดานเนี่ยไปเรียนอะไร
ครับ
ค่ะ
กันนะคะคุณอับดุลอาซีบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนักศึกษามุสลิมค่ะมีเป้าหมายคือไปเรียนภาษาอาหรับและศาสนาซึ่งที่ซูดานเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอาหรับที่ยังสมบูรณ์และมหาวิทยาลัยนานาชาติมีชื่อเสียงในโลกอาหรับนะคะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยนานาชาติแอฟริกาที่มอบทุนให้กับนักศึกษาไทยเนี่ยก็คือมีการแจกทุนการศึกษาด้วยอีกทั้งค่าครองชีพก็ไม่สูงในซูดานค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้คุณอับดุลอาซีได้มีการติดตามการเดินทางกลับบ้านของนักศึกษาไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะ บอกว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยให้ข้อมูลกับคุณอับดุลอาซีนะคะ บอกว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดีก็อยู่ระหว่างการมุ่งหน้าไปยังพอร์ตซูดานไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
ครับ
ซึ่งระหว่างการเดินทางเนี่ยค่ะ ทางสถานทูตก็บอกว่าคือต้องอยู่ในความสงบนะคะ ห้ามถ่ายรูปแล้วก็อัปเดตสถานการณ์สู่สาธารณะตลอดการอพยพนะคะ
อืม
ซึ่งเป้าหมายก็คือการกลับบ้านวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะเห็นได้นะคะ ว่าทางการไทยเนี่ยได้มีการเตรียมพร้อมรองรับนักศึกษาเอาไว้แล้วค่ะ
ครับ
รวมไปถึงสถานศึกษาด้วยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ในซูดานเนี่ยค่ะยังไม่สามารถประเมินได้นะคะ
อืม
ว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถกลับไปเรียนได้เมื่อไหร่ ซึ่งคุณอับดุลอาซีบอกนะคะ บอกว่านักเรียนบางคนเนี่ยอีก หก เดือนก็จะเรียนจบแล้วนะคะ พอมาเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กลับไปเรียนที่ซูดานอีกหรือเปล่าด้วยนะคะ
ครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศก็จะมีแผนการอพยพที่แตกต่างกันไปนะครับ ได้เห็นแผนของไทย
ค่ะ
ในขณะที่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที่บอกว่าเป็นของอิตาลี
อืม
ทำไมถึงไปถึงคาทูมได้ คือสนามบินในคาทูมจริงๆเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วนะครับสนามบินพลเรือน
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ของอิตาลีเนี่ยเขาก็มีการประเมินแล้วก็ไปจอดที่สนามบินซึ่งเป็นฐานทัพอากาศ ห่างจากกรุงคาทูมออกมาสักประมาณ สามสิบ กิโลเมตรแล้วก็มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปอย่างที่บอกว่าไปเคาะประตูบ้าน
ค่ะ
แล้วก็นำคนเนี่ยเดินทางออกมาจากคาทูม นั่งรถมาประมาณ หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ นี่คือแผนของประเทศหนึ่ง
อืม
ในขณะที่บางประเทศเขาใช้วิธีให้พลเรือนเนี่ยเดินทางทางรถ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอกันที่ชายแดนอียิปต์ ส่วนไทยเองก็คือให้ไปที่พอร์ตซูดาน พอร์ตซูดานเนี่ยจริงๆก็มีสนามบินเหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เรารายงานไปว่าจริงๆกองทัพอากาศเนี่ยก็จะมีการส่งเครื่องบินแบบ เอ สามสี่ศูนย์ บินตรงจากไทยไปรับ ทำไมต้องไปลงที่เจดด้า ไม่ไปลงที่พอร์ตซูดาน
อืม
อา
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าพอร์ตซูดานมีสนามบิน แต่ว่าสนามบินเนี่ยความยาวของรันเวย์อยู่ที่ประมาณ สองพัน ห้าร้อย เมตรนะครับในขณะเดียวกันหลุมจอดมี สี่ หลุมเป็นสนามบินขนาดกลางแล้วก็รองรับเครื่องบินขนาดกลางแต่ว่าเครื่องบินที่เราจะส่งไปเนี่ยเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ดังนั้นก็เลยมีทางเลือกว่าส่ง สี่ร้อยสามสิบ ไปด้วย
ค่ะ
อืม
ไปรออยู่ที่เจดดาก่อนถ้าเกิดว่านักศึกษาไทยเดินทางมาถึงที่พอร์ตซูดานนั่งเรือข้ามคืน สิบ กว่าชั่วโมงนะครับพอมาถึงเจดดาเนี่ยก็สามารถเดินทางกลับไทยได้ด้วยเครื่อง เอ สามสี่ศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าพอร์ตซูดานปลอดภัย
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะไม่ต้องใช้เรือละ
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็จะเอา สี่ร้อยสามสิบ เนี่ยบินจากซาอุดีอาระเบียข้ามทะเลแดงไปเลยไปรับที่พอร์ตซูดานอันนี้ก็จะเร็วขึ้นเพราะว่าเวลาในการนั่งเรือเนี่ยข้ามคืน
อืม ค่ะ
นานนะ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเครื่องบิน
อืม
สี่ร้อยสามสิบ บินก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งไปรับที่พอร์ตซูดานแล้วก็ข้ามมาซาอุดีอาระเบียก่อนที่จะมาเครื่องขึ้นเครื่องบินลำใหญ่กับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยนี่คือแผนของประเทศไทยนะครับ
ค่ะก็เป็นการวางแผนคล้ายๆกับหลายๆประเทศนะคะซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยค่ะอยากจะล่นระยะเวลาในเรื่องของการพาน้องๆนั่งเรือไปที่เจสดาซาอุดิอาระเบียเพราะว่าจะช่วยลดเวลาได้เพราะว่าหลายคนค่อนข้างที่จะอ่อนเพลียนะคะเพราะว่าก่อนที่จะเดินทางกลับมาประเทศไทยหรือว่าก่อนที่จะหารถบัสได้หกคันเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะคะที่ติดต่อประสานงานรถบัสเพื่อที่ต้องการเดินหน้าหรือว่าเดินทางไปที่พอร์ตซูดานเท่านั้นยังมีอีกหลายประเทศที่ก็ติดต่อประสานงานรถบัสเช่นเดียวกันนะคะตอนแรกก็มีเรื่องลุ้นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมดิฉันได้คุยกับคุณอับดุลอาซีเนี่ยเขาก็เล่าเหมือนกันนะคะว่าตอนแรกๆเนี่ยจำนวนคนที่จะต้องเดินทางมาที่พอร์ตซูดานเนี่ยต้องใช้รถบัสหกคันค่ะแต่ว่าพอไปหาจริงๆแล้วเนี่ยได้เพียงแค่สี่คันเท่านั้นแต่ว่าชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะเคลื่อนขบวนเนี่ยค่ะปรากฏว่าคนในพื้นที่คนซูดานเนี่ยไปช่วยกันหามาได้อีกสองคัน
ครับ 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 โอ้
ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้เดินทางกลับมาจากซูดานหรือว่าเดินทางออกจากคาทูมพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ตรงนี้แหละยากเพราะว่าทุกประเทศก็พยายามที่จะอพยพพลเรือนของแต่ละประเทศออกมาเหมือนกันนะครับอย่างสหรัฐเองก็มีรายงานว่าตัวเลขกลมๆคนสหรัฐที่อยู่ในซูดานน่าจะสักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพัน คนซึ่งจอห์นเคอร์วีโฆษกกระทรวงกลาโหมโฆษก
ค่ะ
สภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเองก็ออกมาระบุนะครับก็จะมีบางส่วนที่เดินทางกลับบางส่วนที่อาจจะยังอยู่ที่ซูดานต่อไปนี่แค่ประเทศเดียวนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ารวมๆกันหลายประเทศเนี่ยความต้องการที่จะเดินทางออกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นแผนเนี่ยก็คงจะต้องวางแผนอย่างรัดกุมแล้วก็เป็นรูปธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ